สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ ประจำช่วงวันที่ 1-15 กันยายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ คนโสดชาวกรกฎนะ ความรักของคุณเป็นยังไง จะมีใครเข้ามาบ้างไหมนะ สี่ถ้วยมีคนเข้ามาค่ะ แต่ว่า เรายังไม่โดนสเปคของเรา หรือเราอาจจะไปรู้สึกเดียวกับใคร แต่เขาค่อนข้างที่จะเฉยชากับเรานะคะ มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะสับสน แต่คุณพร้อมแล้วแหละที่คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ คนที่ดีลลิ่งด้วย หรือคนที่เข้ามาจะเป็นชาวต่างชาติก็เด่นนะคะ หรือเจอกันระหว่างการเดินทางในช่วงของการเดินทางเนาะ ธาตุดินก็เด่นนะคะ มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ทีนี้มาดูตัวเขาบ้างนะ เป็นยังไงนะคะ สถานการณ์นะ Ace of Wands นะคะ 7 ไม้เท้า Empress นะคะ High Priestess นะคะ Temperance ใช่ Temperance โอเค สถานการณ์ของเขานะคะ เขารู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมัน มีอุปสรรค ได้เจออุปสรรคในเรื่องของการสื่อสารต่างๆ ก็ตามนะคะ เขายังเก็บความลับหรือเขามีความลับอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็นความลับในเรื่องราวของความรู้สึกของเขา เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเซนส์นะ มีเซนส์ แล้วก็คือจริงๆเขาเป็นคนที่ให้เกียรติเรา ให้เกียรติคุณ ให้เกียรติทุกอย่างนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าในบางอย่างเขายังไม่กล้าเปิดเผยมากนักในเรื่องของความรู้สึก นะคะ เขาพยายามเนี่ย เห็นไหม ผู้หญิงคนนี้นะคะ เปิดตาข้างนึงปิดตาข้างนึงเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ คือความไม่สมดุลทางความรู้สึกเอ่ยอะไรเอ่ย แล้วก็ ในเรื่องของ สถานการณ์ความรักเหมือนกันที่มีอุปสรรคเข้ามานะคะ ต่อไปเรามาดูความรู้สึกของเขากันบ้าง เขาคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณ คนคนนี้รู้สึกอย่างไรคะ 8ไม้เท้า รู้สึกว่า โอเค 3ถ้วย รู้สึกที่ดีกับคุณนะ แต่ว่า คือ มันเป็นลักษณะที่ เขาค่อนข้างมาเร็วไปเร็ว เค็มเร็วนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูลึกลับ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เข้าถึงยากสักนิดนึงนะสำหรับเขานะคะ แต่เขาก็อยากที่จะรู้จักคุณนะคะ อยากรู้จักคุณ อยากยื่นมิตรภาพดีๆให้กับคุณก่อน ส่วนเรื่องของความรู้สึกความรักเนี่ย มันยังเป็น3ถ้วยอะมองว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกหรือเปล่า กรกฎค่ะ โอเค น่าจะเป็นลักษณะของตัวเลือกแหละ แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องตัดสินใจนะคะ ว่าเขาจะเลือกใคร แล้วเขาคิดว่าคุณเป็นคนยังไงคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนอย่างไร รู้สึกทั้ง นะคะ King of Wands ค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากจริง ดิบุคคลเต็มไปหมดเลยอะ เต็มไปด้วยตัวเลือกอะ แล้วก็ เขาเหมือนคุณอาจจะเป็นคนหลายบุคลิกหรือเปล่า แบบว่าเดี๋ยว คุยไปก็เป็นอีกแบบนึง คุยไปวันนี้เป็นอีกแบบนึง พรุ่งนี้เป็นอีกแบบนึง อะไรอย่างเงี้ย เดาทางไม่ถูกนะคะ เขาเดาทางคุณไม่ถูกเลยนะคะ โอเค บทสรุปเลย บทสรุปนะคะ คนโสดชาวกรกฎ คนโสดชาวกรกฎนะคะ Page of Wands 10 เหรียญนะคะ แฮปปี้กับตัวเอง แล้วก็คนที่เข้ามายังคงลักษณะของความว่าเพื่อน แต่ก็เป็นการเติมเต็มที่สบายใจมากขึ้นสำหรับคนโสด กระชุ่มกระชวยขึ้นมามากขึ้นนะคะ แต่ความสัมพันธ์ก็ยังเป็นลักษณะของเพื่อนต่อไปนะ อึดอัดเก็บไว้นะคะ อยากปลดล็อก อยากปลดปล่อยความรู้สึกของตัวเอง ก็มีโอกาสที่จะได้ปลดปล่อย ปลดล็อก แต่จะเป็นช่วงกลางเดือนหน้านะคะ โอเค ไพ่ความรักจะบอกอะไรกับคนโสดชาวกรกฎ Make the effort นะคะ Retreat ค่ะ โอเค มันอาจจะถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะได้แสดงออกความรู้สึกบางอย่างออกไปนะคะ การที่เราเดินออกมาจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง อันนั้นมันก็เป็นบทเรียนหนึ่ง เป็นบทเรียนแรกนะคะ แต่ตอนนี้เราจะต้อง move on แล้วก็เดินต่อ ถึงแม้ว่าคนที่จะคุยในลักษณะของเพื่อนก็ตาม แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีโอกาสเสมอไปนะ อย่างที่บอกคนคนนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ และเขาเองก็ มีตัวเลือกด้วย ดังนั้น ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นตัวเลือก เราก็ตัดตัวเองออกมา แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เขาโสด เราโสด ต่างคนต่างมีสิทธิ์เลือก อันนั้นรู้สึกว่าแฟร์ตรงนั้นก็คุยต่อได้ ไม่มีปัญหานะคะ ต่อไป เซียมซี คำถามที่ติดอยู่ในใจ อยากรู้อะไรบางอย่างจากเขาเนี่ย ความหวั่นไหว นะคะ หวั่นไหว หัวใจ อย่าทำให้รู้สึกดีสิ อย่ามาให้ความหวัง ทำให้รู้สึกอะไร ถ้ามีตัวเลือกอะไรเงี้ย สำหรับบางคนรู้สึกว่าไม่อยากให้มาทำให้รู้สึกดี เดี๋ยวกลัวจะไปตกหลุมรัก กลัวจะไปรักแล้วแบบผิดหวังขึ้นมานั่นนี่นะคะ โอเค สำหรับคนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างคะ Judgment 5เหรียญนะคะ Tower 8เหรียญ แล้วก็ Ace of Wands อยากให้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเหมือนว่าคุณกับคนรักมีการทะเลาะกันนะคะ จะมีการทะเลาะหรือจบแบบไม่ทันตั้งตัวเลย แต่คุณก็จะพยายามความสัมพันธ์นี้ต่อไป ง้อยังไงก็พยายามง้ออยู่อย่างนั้นนะคะ มันค่อนข้างที่จะไปเป็นในเรื่องของการตื้อการง้อ พยายามทำทุกอย่างนะคะ ที่จะให้ความสัมพันธ์มันกลับมาเหมือนเดิมนะ ขอโอกาสกับความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้หรอกนะว่าใครผิดใครถูก แต่ว่าง้อไว้ก่อนนะคะ ส่วนตัวเขาล่ะ คนรักของคุณเป็นยังไง 6เหรียญ เขาก็พร้อมที่จะให้อภัยนะ คนคนนี้ ให้อภัยได้นะ แต่ว่า ความรักมันอาจจะไม่เหมือนเดิม แต่คือเขา อาจจะแบบเหมือนรอให้คุณแบบว่าเปิดฉากบ้างอะไรอย่างเงี้ย ให้เป็นฝ่ายง้อเขาบ้าง หรือว่าเป็นลักษณะที่ รอการ take care จากคุณโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องเริ่มเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ความรักด้วยเหมือนกันนะคะ เรื่องแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ต่อไปค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ Page of Swords นะคะ 4ดาบ 6ดาบ 10ถ้วย 3เหรียญ มีแผนสักอย่าง มีแผนอะไรสักอย่างนึงที่จะทำร่วมกันในอนาคตนะคะ เป็นคู่ partner กันสักอย่างที่จะทำร่วมกัน อาจจะเป็นโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคือ เขาพยายามละทิ้งนะ เขาพยายามที่จะเข้าใจทบทวนทุกอย่าง บางทีอาจจะนิ่งไปบ้างนะคะ เขานิ่งเพื่อที่เขาจะทบทวนเรื่องราวบางอย่างในความสัมพันธ์ที่มันเคยเกิดขึ้นจากปัญหาตรงนั้นนะคะ แต่ปลายทางของเขาเนี่ยก็เห็นอยู่ว่าเป็น10ถ้วย ปลายทางของเขาเขาหันหลังเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาไม่แคร์นะ แต่เขาเงียบเขานิ่งไปเนี่ยเขาแคร์ แต่เขากำลังที่จะทบทวนตัวเองหลายๆอย่างนะ ปลายทางก็คือครอบครัว ปลายทางก็คือตัวคุณ ปลายทางคือความรักระหว่างคุณกับเขาในความสัมพันธ์นั่นเอง แล้วเขาคิดว่าคุณเป็นคนยังไง โอเค Hierophant นะคะ 2เหรียญ The Star นะคะ 4ไม้เท้านะคะ แล้วก็ Emperor ไม่ค่อยที่จะอ่อนหวานเท่าไหร่ อ่อนหวานสักนิดนึง ลดความเข้มขรึมของคุณลงอีกสักนิดนึงนะคะ หรือความแบบ ถือเหมือนกับว่าอะไรนะ เหมือนกับ มาดอะ ค่อนข้างอย่างนั้นอะ มาดอะลดลงสักนิดนึงก็จะดีนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ เดาใจยากโลเลเดาใจยากมากๆเลย แต่จริงๆแล้วเขาก็รู้นะว่าคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้าง คือเป็นสี่ไม้เท้าให้กับเขาอะความมั่นคงอะส่วนเขาจะเป็นฝ่ายของการเติมเต็มนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์แต่ว่าค่อนข้างน่าดึงดูดแหละ แต่มีบางอย่างที่มันลึกลับซับซ้อนน่าค้นหานะคะ แต่สิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณเป็นเลยคืออ่อนหวานลงบ้าง อ่อนโยนลงบ้างก็จะดีนะคะ ต่อไป บทสรุป บทสรุป คุณมีคู่ชาวกรกฎนะคะ The Fool การมีอิสระแก่กันนะคะ ความสัมพันธ์ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม มีความเหงาเข้ามาบ้าง การจบ ความเหงานะคะ อยู่สวยๆเลยค่ะ นั่งสวยๆ นั่งหล่อๆเลย เดี๋ยวก็มีการง้อกันเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวก็จะมีการง้อกันเกิดขึ้น ความสัมพันธ์ยังไปได้ค่ะ ประมาณว่าเดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวมา เดี๋ยวไปนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ก็อย่างที่บอกว่าที่เขาเงียบหรือนิ่งเนี่ย เพราะว่าเขาต้องการทบทวน เราอย่าเพิ่งตัดสินไปเองหรือคิดไปเองหรือคิดแทนเขานะคะ ว่าเขาเป็นแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่สนใจเราหรือเพราะอะไรเงี้ย อย่าไปคิดแทนเขานะคะ แต่ให้แบบมองมุมบวกนิดนึงในเรื่องของความรักว่าหรือถ้ามีเวลาที่ได้คุยกันก็คุยกันนะคะ เคลียร์กันก็จะดีที่สุดนะคะ ให้ความรัก ให้ความรักนะคะ passion ระหว่างกันก็ยังมี passion และ romantic feeling บางทีความหวานมันลดน้อยลงไปค่ะ อาจจะต้องเติมขึ้นหน่อยนะคะ เร็วๆนี้นะคะ อาจจะได้มีข่าวดีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ เข้ามานั่นเอง CMC นะคะ จะบอกอะไร คืนดีกันนะ เห็นไหม เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน ก็เพราะว่ายังรักไง ความสัมพันธ์ก็ยังไปได้อยู่ งอนงอนง้องอ เดี๋ยวก็ดีกันเหมือนเดิม ขอเพียงโอกาสค่ะ ใช่ โอกาสที่จะได้เริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้าง Page of Cups นะคะ Page of Wands โอ้โห Knight of Swords การเริ่มใหม่ คิดว่านะคะ ทั้งอารมณ์ ทั้งคำพูดคือมาหมดเลยนะคะ มาหมดเลย ทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์และรู้สึกว่า อาจจะต้องปลดปล่อยเขาไปและ หรือปลดปล่อยตัวเองออกมาจากพันธนาการตรงนั้นนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ balance ตัวเอง ทรงตัวให้ได้ อยู่กับปัจจุบันให้ได้ อยู่กับสติตรงนี้ให้ได้นะคะ ว่าโอเค เราเลือกที่จะเดินออกมาแล้ว เลือกที่จะปลดปล่อยไปแล้วนะคะ เราก็ต้องอยู่ตรงนี้ อยู่ในพื้นที่ของเราที่จะ happy กับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วจะมีใครเข้ามาใหม่ไหมล่ะ ถ้าคุณเดินออกมาแล้วอะ Hierophant นะคะ เข้ามาค่ะ เข้ามาในลักษณะของเพื่อนนะคะ เข้ามาในลักษณะของเพื่อน แล้วก็มีเข้ามามากกว่า1คนด้วยนะคะ สำหรับคุณ แล้วทีนี้ คนที่คุณมีเป็นโจทย์กันอยู่เนี่ย คู่กรณีของคุณเนี่ยนะคะ ที่ทำให้คุณอยากปลดล็อกตัวเองเนี่ย สถานการณ์เขาเป็นยังไง สถานการณ์เขาจะเป็นอย่างไร 7เหรียญค่ะ 5เหรียญ The Star นะคะ King of Wands แล้วก็4ดาบ มีเกณฑ์การง้อนะคะ มีเกณฑ์ของการง้อที่จะให้คุณกลับมา แต่ตัวเขาเองอะ กว่าจะง้อนี่คงจะช้าไปแล้วไหมบางทีนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเหมือนเขาง้อคุณ เพราะว่าเหตุผลก็คือ ยังอยากให้อยู่ในความสัมพันธ์ ยังไม่อยากให้ออกจากความสัมพันธ์นี้ไป ยังอยากให้เป็นตัวเลือกหนึ่งในสต็อกของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างเจ็บหน่อยในการง้อตรงนี้ เพราะว่าความจริงใจมีไหม ค่อนข้างน้อยค่ะ ค่อนข้างน้อยนะคะ โอเค เรามาดูความรู้สึกเขาบ้าง เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ Hierophant 3เหรียญ เขาก็รู้สึกดีๆนะ เป็นมิตรภาพดีๆนะ แต่เขารู้สึกว่าคุณจะต้องเป็นฝ่ายยอมเขา คุณจะต้องมาอยู่เบี้ยล่างของเขา อยู่ใต้อำนาจ ความต้องการของเขาต่างๆนะคะ แต่ถามว่ารักไหม รู้สึกดีไหม ก็เป็นความรู้สึกดีๆนะคะ เป็น Nine of Cups แล้วก็ Nine of Pentacles เขาคิดว่าคุณเป็นคนอย่างไร เป็นคนที่ ไม่อยากโสดอีกต่อไปแล้ว แล้วเขารู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการการ commitment คุณต้องการการที่จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้านะคะ ส่วนตัวเขานั้น ยังรักในความโสด ยังรักในความที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวตรงนี้มากกว่านะคะ เขารู้ว่าบางอย่างบางสิ่งแล้วทำให้คุณรู้สึกผิดหวังหรือว่าแบบเสียใจในส่วนของเขานะ แต่เขาพยายามที่จะไม่โฟกัสตรงนั้น แต่เขารู้แหละว่ามันอะไรมันเป็นยังไงอะนะ ค่ะ ต่อไปนะคะ บทสรุปนะคะ เป็นยังไง 9ถ้วย Queen of Pentacles นะคะ Nine of Cups Page of Cups นะคะ 4ไม้เท้า ความสัมพันธ์ก็ยังอยู่ต่อค่ะ ดูแล้วยังไม่ได้เลิกลากันนะคะ เพราะว่ามีการง้อกันเกิดขึ้น แต่ว่าถามว่ามีความสุขไหม มันก็มีความวิตกกังวลหดหู่อยู่บ้างนะคะ แล้วก็ยังสับสนทั้งตัวคุณและตัวเขาว่าเราสรุปแล้วเนี่ย กลับมาคืนดีเนี่ย เราจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบไหนล่ะ ใช่ไหม มันก็ยังคงกลับมาวนลูปเดิมนั่นเองนะคะ ไพ่ความรัก ให้ความรัก romantic feeling ความเชื่อใจนะคะ แล้วก็ true love เป็นสัญญาณ ที่คุณต้องการรักแท้ แต่เดี๋ยวจะมีคนใหม่เข้ามาอีกนะคะ จะมีคนใหม่เข้ามาทางคุณในช่วงเวลาที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะ ทีนี้แหละก็จะเป็นช่วงเวลาของการที่ คุณจะให้ความสำคัญกับทั้งสองคน หรือจะเป็นให้กับคนคนนี้นะคะ ที่กำลัง dealing อยู่เนี่ยนะคะ ให้ความรักที่บอกว่า romantic feeling ตามอะไรอะไรเอ่ยเนี่ยนะคะ คือความรู้สึก ที่ยังรู้สึกดี เป็นความลุ่มหลง เป็นความรู้สึกรักต่างๆนะคะ ที่อยากจะให้เขารับรู้แล้วก็อยากให้มันชัดเจนตรงนี้ นะคะ ส่วน CMC จะบอกอะไร คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ เป็นการงอนกันอยู่ เสียใจนะรู้ไหม ที่เธอไม่เคยเห็นค่าฉันเลยต่างๆ ไปต่อไม่ไหว สุดท้ายเขาก็จะง้อไง เราไปต่อไม่ไหว เราแบบ หยุดแล้ว พักแล้ว เดินออกมาแล้ว แล้วเขาก็จะมาง้อเรา แล้วก็ไปเจอคนใหม่ แล้วเราก็กลับมาในลูปเดิม วนลูปอยู่แบบเดิมแบบนี้อ่ะ มันอยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ ในจุดนี้เนาะ โอเคค่ะ คลิปก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ